แลง เห็ด อันนี้เห็ดอะไรคะนี่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้อีหล่าอยู่ที่โคกหนองนานะคะ มื้อนี้นี่จะพาทุกคนมาเก็บมะเขือนำอีหล่านะคะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังใกล้สิสลุมแลงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ 6 โมงแลงแล้วนะคะทุกคน อีหล่าจะพาเก็บมะเขือ เก็บไปงวดก่อน ประมาณน่าจะเดือนที่แล้วนี่แหละ ใหญ่อีกแล้วนะคะ ได้เก็บไปกินกับลาบกับป่นอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ใกล้ๆ เลย เป็นแมงพร้อม เพราะว่าเฮาปราศจากยาฆ่าแมลงนะคะทุกคน เบิ่ง มะเขือเป็นแมงเลย หนึ่งหน่วย ก็เป็นอันนี้เหมือนกัน นี่ หน่วยหนึ่ง หนึ่งหน่วย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ ต้นนี้สองหน่วยแล้วค่ะ แล้วก็มีหน่วยนี้สามหน่วย แต่น่าจะหมดแล้วค่ะทุกคน หนึ่ง ต้นนี้หนึ่ง แล้วก็ นี่ ป๊าด เอาหน่วยมันใหญ่ทุกคน นี่นะคะ หมอกมะเขือนี่คือสิแซ่บ นี่ต้นนี้สองหน่วยค่ะ อันนี้อันน้อยอยู่ เดี๋ยวปล่อยให้น้องป่งแง่ขึ้น ทุกคนต้นนี้ นี่ โอ้ นี่ค่ะทุกคน โอ๊ย ทุกคนเห็นไหม โอ้ ต้นนี้กะ นี่ค่ะ หน่วยมาใหญ่เลย หน่วยมาใหญ่ นี่ อันนี้น้อยอยู่ น้อยอยู่ก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ ต้นนี้ก็ดก โอ้ ต้นนี้ ทุกคน โอ้ โอ้ นี่ หน่วยใหญ่ขนาด เบิ่ง นี่ โอ้ย มะเขืองามขนาดเลย มะเขือนี่ นี่ ตรงนี้พร้อมหน่วยหนึ่ง เด็ดไปจ้า นี่ ผู้ใดอยากซื้อบ่ อีหล่าจะขายหน่วยละ 10 บาทนะคะ อันนี้ขายถูกแล้วเด้อ คนกันเองนะ <laughs> ผู้ใดติดตามมา 2 ปีจะขายให้หน่วยละ 5 บาทนะคะ ติดตามขายให้หน่วยละ 10 หยอกนะคะทุกคน อ๋อ ต้นนี้ก็แฮงดก แต่ว่าจะบ่ได้เก็บเมิดนะ เก็บแต่หน่วยใหญ่ๆ ก่อนนะคะทุกคน นี่ที่แถวนี้ นี่ หนึ่ง อุ้ย อันนี้ยังน้อยอยู่ เดี๋ยวปล่อยให้น้องใหญ่ขึ้นอีกสักหน่อย อ่ะ เอาแค่หน่วยนี้ก่อนค่ะ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ ให้มันใหญ่ เทื่อหน้าค่อยมาเก็บนะคะ โอ้ ทุกคน อันนี้มะเขือยาว มันจะยาวได้อีกบ่พี่ FC ถ้ายาวได้อีก อีหล่าจะยังบ่เก็บ FC ลองคอมเมนต์บอก ว่ามันสิยาวได้อีกบ่ มะเขือยาว มีหน่วยหนึ่งนะคะ มีหน่วยหนึ่ง หนึ่งหน่วยถ้วนนะคะทุกคน หรือปล่อยน้องไว้นี่แล้วเนาะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวอีหล่าพาเลาะเบิ่งต้นมะโถนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเลาะเบิ่งมะซีดาก่อนว่าน่าจะหน่วยใหญ่แล้วหรือเปล่า เออ ทุกคน เห็ด อันนี้เห็ดอะไรคะนี่ โอ้ย จุบเอาเลยได้บ่ บ่มีมีดเลย จุบดึงเอาโลดเนาะทุกคน เห็ดหยังพี่ FC ฮู้บ่นี่ ทุกคนเห็ดหยัง ว้าว บ่คือดอกใหญ่แท้ เฒ่าแล้วบ่นี่ นี่มาใกล้ๆ เห็ดปวก หรือเปล่า เห็ดโปะ ถ้าผู้ไทยจะเอิ้นว่าเห็ดโปะนะคะเนาะ อีแม่บอกว่าน่าจะเป็นเห็ดโปะนะคะ นี่ได้เห็ดหนึ่งนะคะ เห็ดน้อย ได้เห็ดดอกหนึ่ง โอ้ ทุกคน มะซี๋ด๋าเฮากะ ทุกคนกำลังใหญ่นะคะ เดี๋ยวถ้าให้น้องใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวอีหล่าจะมาเก็บแล้วก็กิน พาพี่ FC กินคาต้นเลย นี่มาเบิ่งอันนี้เฮาดีกว่า นี่ทุกคนทายว่าต้นหยังเหรอ อีหล่าบอกไปแล้ว เป็นปลูกมะโถนะคะ มีมะโถ มีมะอึ แล้วก็มีมะแตง แต่ถ้าเบิ่งว่าอันใดสิใหญ่ก่อน เดี๋ยวอีหล่าจะพาทุกคนมาเก็บเนาะ น้าสาดเพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้นะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะเฮ็ดเป็นอุโมงค์แบบจั่งซี้เลย แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ดีกว่าน้าสาดว่านะคะ ก็เลยนี่น้องกำลังเลื้อยไปตามนี้นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวพามาเก็บ ตอนนี้มันทันได้ใหญ่ กำลังสิ ทันได้เห็นจักหน่วยเลยนะคะ แต่ให้ทุกคนเดี๋ยวถ้ามันใหญ่เดี๋ยวอีหล่าจะมาอัปเดตแน่นอนนะคะ นี่ตอนนี้กำลังเลื้อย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 นะคะ เดี๋ยวให้น้องเลื้อยไปทางเทิง ให้น้องเลื้อยไปทางเทิงนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเก็บได้แล้วเดี๋ยวอีหล่าพามาเก็บนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ มาฝากพี่ FC เนาะ มาเก็บมะเขือ แล้วก็บังเอิญเห็นเห็ดปวกอีกนะคะ เห็ดโปะ แล้วก็มาเบิ่งมะซี๋ด๋านะคะ แล้วก็มาเบิ่งนี่เลย ตระกูลถั่วเฮานะคะ มีถั่ว มีมะแตง แล้วก็มีมะอึ แต่บ่รู้ว่าอันใดสิออกก่อน ให้ทุกคนถ้าติดตามเนาะ คลิปนี้อีหล่าก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เบิ่งบรรยากาศสลุมแลง อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน